สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับช่องซันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิด FPS กับ อุณหภูมิการ์ดจอนะครับของ wazone เลยนะครับ ไม่ใช่ต้องใช้แอปนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ เข้าตั้งค่าครับ มาที่นี่ครับ อันนี้แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มันจะอยู่นี่นะครับ นี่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  กดโชว์โหมดนะครับ ผมจะเปิดแค่ FPS แล้วก็ จี พี ยู แล้วก็อันนี้นะครับ จี พี ยู Clock นะครับ นี่นะครับสองสามอันนี้นะครับนี่ ถ้าปิดก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ ขวาบนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เปิดไว้ดู FPS ได้ครับ